แล้วติดป้ายหาเสียงครบแล้วเหรอ
ติดครบแล้วครับ
เอากิ่งตรงนู้นออกหรือว่า
ฉีดครับฉีดทั้งใบฉีดทั้งใบฉีดทั้งต้นแล้วก็ฉีดรากด้วย
ฉีดอย่างเดียว อืม
เพราะว่าเราต้องเอาฟื้น
กี่ปีแล้วเนี่ย
แปลงนี้มัน30 กว่าปีครับ
คิดดูว่าต้นไม้ทุเรียนเก่าแก่เลยนะคุณ
ครับทุเรียนเก่าแก่
บางที่เขาตัดโค่นไปหมดแล้วเนาะปลูกใหม่แต่นี่ยังให้ลูกได้อ่ะ
เขาก็เหมือนปลูกหมอนเนี่ยอย่างเงี้ยมันแห้ง
อืม
มันแห้งแล้วมันรัด
เออใช่ก็เหมือนที่บ้านเราเลยคุณมันหยุดไง
หยุดมันหยุด
ลามันหยุด
ท็อปหยุดเลย
อืม พอเห็นว่าอากาศมันเป็นแบบนี้ไง
อ๋อ
เลยให้
ทั้งใบฉีดทั้งต้นเลยนะ10 กว่าใบก็
แต่ว่าใบสวยแต่ใบสวยนะ
เริ่ม ตอนนั้นที่แรกออกมาแล้วแล้วทีนี้แฟนเขาผสมยาฆ่าหญ้า ไว้ในถัง ผมก็ไม่รู้ก็เลยว่าล้างสายสักหน่อยนะ พอล้างสายปุ๊บก็พุ่งมาแล้ว ก็เนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่าจะรอด <laughs> จะรอด
เออใช่ รู้ว่าอะไรก็ตามที่เซลล์มันยังอยู่อ่ะเดี๋ยวดู <laughs> ดูถ้าเกิดตอนนี้ได้ลูกดกก็ทำไง
มันแห้ง แต่ผมจะ เลยต้องตัดไล่แบบนี้
คาไว้งั้นเหรอ
ไว้งั้นแหละครับ ให้ มีฝนปล่อยปอแปะปอแปะปอแปะ ความชื้นนะ